ชีวิตฉันกำลังจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากเด็กนักเรียนนอกที่ไม่ได้ใช้ชีวิตในกรุงเทพมานานแต่ด้วยความจำเป็นที่ต้องทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับชีวิตคนในกรุงเทพฉันจึงต้องปลอมตัวเข้ามาเป็นสาวใช้ในบ้านหลังนี้คุณเป็นใครคเข้ามาเรียนมาผมได้ยังไงอ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ มารยาทดีแต่นานไปแล้วมัง้งคุณคุณคะชื่อด้วยคะ่ะฉันเซนยึดาขาซ้ายขาซ้ายตรงนี้อุยอุยแล้วคุณเป็นใครอ่ะยังไม่ตอบผมเลยฉันเป็นสาวใช้คนใหม่ของบ้านหลังนี้คะ่ะ ทำไมคุณแม่ไม่บอกผมเลยผมเป็นลูกชายเขาได้แท้เลยนะเนี่ยเออนี่อย่าบอกนะคะว่าคุณคือใช่ผมคือภาคแห่งตระกูลรนพีระผ,ผีพักมนัษนานาาันามัตะไพที่ลายเกือเกียรติก้องของอัมไภร์ชายประจำตัเพื่อนั้นว่าคุณภาคก,ก็แล้วกันนะครับคุณภาคส่วนฉันชื่อสินนะคะยังไงรปฝักเนื้อฝักตัวด้วยนะคะคุณภาค <c oughs> มีเส้นยืดติแล้วใช่ไหมเนี่ยค่ะค่ะค่ะราองนะคุณพี่ท่าทำอะไรคะแล้วนังนี้มันเป็นใครคะออ้อ้ฉันชื่อซินค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยก็ย่อจังเช้าที่นี่คือคนใช้คนใหม่ของบ้านเราคนใช้คนใหม่ถึงว่าล่ะ ผิวถึงได้กระดํากระด่างดูไม่มีสกุลลุนชาติไม่เหมือนกับนเท้าผ่องเหมือนนักเรียนนอกนักจากฟัแล้วเหมือนมีอะไรขาวเลยตากฉันก็เขาาอย่างโอ้แกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันเนี่ยรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันเคที่เป็นคู่มั่นของพี่ภาค พี่ภาค่ะน้องไม่ชอบหน้ามันเลยค่ะอยู่รับมันเข้าทำงานนะคะไม่ได้นะคะคุณวาค่ะคุณเพิ่งส่งหลักสิทงเข้าทำงานนะคะถ้าสิไม่ได้ทำงานที่นี่สิต้องแย่ม,มากแน่ๆค่ะแล้วระบแล้ว<ป>ับแล้อ,อ,อย่ารับนะพะี่ภาคออกไปเลยไปเา้าพี่ภากรับนะคะน้องจะอลว่าค่ะอลว่ สินนี่เธอซักผ้าวกนี้เองเหรอใช่ค่ะทำไมคะพี่ภาคเคที่ลองยอดูสิหอมมากอ่ะนี่เธอมีเคล็ดลรับอะไรทำไมเธอซักผ้าได้หอมขนาดนี้เนี่ยสินมีนี่ค่ะพี่ภาค สิ่งใช้ผงซักฟอกที่สามารถทำให้เสื้อผ้าไม่มีกลิ่นอับและสามารถกำจัดแบคทีเร like oh ียได้ถึง99.99%ค่ะคุณพ่าค่ะโอ้ท่าสซักผ้าได้สะอาดแล้วก็หอมขนาดนี้ฉันรับเข้าทำงานเลยที่พ่ไม่นะคะที่พ่ออยู่น้องเชี่น้องเชี่ยที่